ที่
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยบ้านแพงครับพบกับนนท์ชนนท์เพื่อน Official ครับ
เราจะมี QR
ตอนนี้เขามาถึงงานแล้วพี่น้องครับ
สามารถสแกน QR
ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บ.ข.ส 3ครับ
และเข้าไปเลือกรับส่วนลดพิเศษที่พัก
ครับพี่น้องชมบรรยากาศจะหน่อยครับ
ประเทศไทยเลย
ว้าวนะคะจะขึ้นเหนือล่อง
พี่น้องได้ยินเสียงบอกข้างหน้านี่จะเป็น
ใครมีแผนจะไปเที่ยวกับแฟน
เวที เวทีคอนเสิร์ตนะ
อะไรแบบนี้ลองไปมากๆเลยค่ะ
เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับพี่น้อง
บอกเลยว่ามางานนี้มี
เวทีคอนเสิร์ตแต่ไม่รู้ว่าเรานี้ใครมา
ท่านที่มาร่วมกิจกรรม
นี่ครับเวทีเขากับกำลังกลาง
โซนอาหารของเราเนี่ยมีจัดเต็มให้กับ
เวทีเรากำลังตั้งตอนนี้
และท่านใดครับที่ช้อปปิ้งตั้งแต่ครบทุกๆ100 บาทขึ้นไป เราจะมีคูปองจาก
ครับบรรยากาศ
นะครับมอบให้กับทุกท่านนำมาที่กล่องที่จุด
เอ้า หน้าเวทีเขามานั่งเลยเดี๋ยวนี้แห่งเลยดิ
มีการแจก
แห่งเลยเด้ครับพี่น้องครับแห่งเลยเด้อพี่น้องมาแดง
รางวัลเนี่ยอยู่ในมือผมแล้ว
เดินกว้างครับพี่น้องเดินกว้างเดินใหญ่ครับ
20 นาฬิกา
เดินกว้างเดินใหญ่เดินกว้างเดินใหญ่
ค่ะ
รอบที่สองเวลา 20 นาฬิกาเราแจกที่บริเวณ backdrop ด้านหน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
2 นาฬิกา
เรา
นี
แจ๊ค่ขารางวัลเนี่ย
สอนรถมาแล้วครับ
พูดแบบยั่วก่อนนะคะจะได้อยากได้กันจะได้รีบไปซื้อของนะคะ รางวัลนะคะจะไล่จากเล็กไปหาใหญ่ค่ะรางวัลแรกเลยจะเป็นโรงแรมเดอะพันนารายณ์นะคะ มูลค่า 2,600 บาทหนึ่งรางวัลโรงแรมเดอะปรินเซสอุดรธานีมูลค่า 2,750
สวัสดีครับ
บาทรางวัลนะคะโรงแรมเซ็นทรัลบุรีรัมย์2,850 บาทหนึ่งรางวัลรางวัลโรงแรมทอแสงเฮอริเทจอุบลราชธานี
ครับ
3,000 บาท 2 รางวัล
บรรยากาศบรรยากาศ
มูลค่า 4,200 บาท 4 รางวัล เดอะกินนารีรีสอร์ทเขาใหญ่ 4,200 บาท 2 รางวัลภูผาน้ำรีสอร์ท
ครับคุณแม่มานั่งขาหน้าเวที
2 รางวัล
ฝนตกเบิ่งบ่คักเนาะ
ครับผม
เบิ่งมื้อนี้บ่มีฝน
เขาใหญ่ 6,000 บาท 4
มื้อนี้บ่ตกดอก
โรงแรมอินเตอร์คอนเนชั่นนะคะปฏิเนชั่น
นี่ครับพี่น้องครับ
รีสอร์ท
เวทีเราก็เริ่มตั้งแล้ว
2,700 บาท 1 รางวัล โรงแรมศาลาเขาใหญ่
พี่น้องบ่เปียกหรอกครับเนาะ
รางวัล
พี่น้องมาเบิ่งหมอลำนี่บ่เปียก
คุณแจ๊คค่ะที่ฉันอยากได้มากเลยพุติมายาฟอเรสต์พูลวิลล่ารีสอร์ทคืนละ 22,000 บาท 1 รางวัลนะคะ ก็คือกติกาตามที่คุณแจ๊คบอกเลยไปซื้อสินค้าครบ
ครับแม่
100 บาทเอาคูปอง
โอ้แม่ได้มองนั่งก้อนหมูตัวนี้
คูปองที่รอที่จุดลงทะเบียนเพียงเท่านี้ ลูกค้าก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นแล้ว และที่พีคไปกว่านั้นก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในงานก็ได้นะ เราโทรติดต่อค่ะนะคะ แต่ถ้าอยู่ก็คือติดต่อรับได้เลยที่จุดลงทะเบียนง่ายขนาดนี้ไม่มีที่ไหนง่ายกว่านี้อีกแล้วค่ะ
ถูกต้องครับและภายในงานของเราครับอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เราจัดเตรียมพื้นที่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
น้องลำเพลินลำแพนเข้ามา
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
นี่ถือว่าเป็นงานแรกประเดิม
ครู่เดียวครับพบกัน
อันนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ต
บนเวทีกลางของเราแห่งนี้อย่างที่บอกว่ามีทุกๆ
เวทีคอนเสิร์ต
ตั้งแต่เวลา
มื้อนี้บ่รู้ว่าผู้ใดมา
เป็นต้นไปจนถึง 20 นาฬิกาเวทีแห่งนี้และหลังจากนั้นครับเราจะส่งต่อให้กับเวทีฝั่งตรงข้ามของเรา
อ๋อ
นั่นก็คือคอนเสิร์ต
เวทีคอนเสิร์ตจะถึง2 ทุ่ม
หมอลำวงใหญ่นะคะกับ
แมนคอนเสิร์ตจังหวัด2 ทุ่มแล้วก็ต่อเป็นเฮาต่อเป็นเฮา
นี้เยอะมาก
เป็นสายหมอลำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครชื่นชอบการฟังลำเพลินนี่เลยวง
ครับทีมงาน JO นะครับผมนะครับผม
ใช่นะคะเป็นวงที่มีชื่อเสียงระดับประเทศตอนนี้กำลังขึ้นห้างอยู่นะคะกำลัง
ส่วนมันผมจะมีบางใหญ่
งานดู
ครับผม
แล้วเวลา3 ทุ่มเป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่า
หันหน้าใส่กัน
สำหรับศิลปินสำหรับหมอลำ
โอ้วันนี้มี
วันนี้เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มื้อนี้ผู้ใดมาเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะจะเป็นอีสานนครศรีนะคะวันที่ 28กันยายน
ไอเดียพี่นันมินตาอินทราโอ้หลายครับ
มื้อนี้คิวของสาวน้อยมื้อนี้คิวอีสานนครศรี
แมนวันนี้สาวน้อยครับพรุ่งนี้อีสานนครศรีเด้อ แล้วก็ระเบียบเนาะ
แต่เวทีการของเราแห่งนี้ครับก็มีศิลปิน
ครับหน้าเวทีเฮามาได้อพี่น้องแห้งแล้วครับนั่งได้ นั่งได้นั่งได้แห้งแล้ว
อีกสักครู่เดียวครับคุณไอดี
แป๊บเดียว7 เดือนแล้วเหรอ
จะคลอดธันวานี่ต้นธันวานี่
น้อง โอ้
น้อง YouTube
น้อง YouTube น้อง YouTube
น้อง YouTube
อีก2 เดือนอีก2 เดือนก็จะมา
ประมาณ 2 เดือนนะครับ
ประมาณ2 เดือน
เร็วมากเลยอ่ะ
แป๊บเดียว
เอาอีกไหม เอาอีกคนไหม
แล้วมาน้ำท่วมแล้ว
ไม่ได้แล้ว ได้สามเอาได้แค่สามเนาะ น้อง YouTube ครับ อีก 2 เดือนพี่น้อง
2 เดือนเจอกันอีก2 เดือนเจอกับน้อง YouTube นะครับ
ตื่นเต้นจังเลย
จังเลย
น้อง YouTube
ค่ะ
ครับผม
ก็สิได้เอาขึ้นหน้าปกตัว เอาขึ้นหน้าปก YouTube เลยบัดนี้
นาน
บ่แม่นเป็นภาพโปรไฟล์ของช่องไปเลยแหม YouTube
ครับ
วงมีผัวแล้วครับออยเลอร์และคุณบินตาอินทิรานั่นเองนะครับ
จริงๆฉันชอบทุกวงเลย
ทุกวงเลย
ดูอยู่ดูอยู่
จริงๆเนี่ยเราสองคนเนี่ยถือว่าคุ้มมาก
ใช่ไปรับแล้วแวะมาแล้วก็จะไป
ถือว่าเราได้
บ้านอยู่ไกล
การรับชมศิลปินของเรา
สนุก
ศิลปินเราชื่นชอบได้รับ
เป็นวิธีคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องวิธีคอนเสิร์ต
บอกเลยว่า
วันนี้ศิลปินมาเยอะแยะ
หมอลำใหญ่ก็อลังมากเลยนะคุณฉันตื่นตากับหมอลำมากๆเลยเพราะว่าปกติไม่ได้ดูนะคะแต่เราดูแบบผ่านยูทูบอะไรเงี้ยวันนี้เราแบบเห็นเขาอลังการจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงเพราะฉะนั้นเชิญชวนชาวขอนแก่นแล้วก็ใกล้เคียง
พี่น้องผู้ว่าเบิ่งหมอลำบ่ต้องย่านเปียกนะครับเด้อนะครับแม่นฝนตกอะมีหม่องอยู่ครับ
นักขอนแก่นวันนี้มา
มีหม่องอยู่มีหม่องอยู่ครับพี่น้อง
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
แล้วก็ หน้างานเราก็จะมีของเยอะแยะหน้างานเอาของหลายเยอะแยะครับ สามารถเดินเที่ยว งานฟรีนะครับ
20,000นะคะคุณ
งานฟรี
จองโรงแรม20,000เลยนะ
วันนี้ชมเพราะว่าชมฟรีทั้งงาน
ใครได้เอามาขาย
ชมฟรีทั้งงานครับพี่น้อง
คุณน้องครับอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวต้องลอง
แรงมาให้กำลังใจหลายๆได้พี่น้องครับผม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับชมฟรีนะครับ
เขาง่ายสะดวกสบายครับ
ชมฟรีเนาะ
ชมฟรีทั้งงานชมฟรีทั้งงานเนาะ
มาเลยนี่แม่สองคน
สำหรับช่วงนี้ศิลปินของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฟรีชมฟรี มาพี่หลายๆได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ให้กับคุณไอดินอภินันท์
โอ้มาแล้วบัดนี้
โอ้ ลิขสิทธิ์ล้วนๆ
เต็มเต็มครับเต็มเต็มล้วนๆอย่าฟาวลองเด้ออีก2 นาทีอย่าฟาวลอง
ไอดินนะพี่นันมาแล้ว
ไอดินอภินันท์มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ แต่ว่าเราจะไปต่อได้ไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสร็จละซุ่มหานักร้องกัน
ไอดินอภินันท์อย่าเพิ่งขึ้นมานะอีก2 นาที <laughs> โอ้ โอ้เวทีคอนเสิร์ต
นี่ศิลปินมาสงสัยมาหลายเติบ
มาหลายมาหลายมาหลาย โอ้ สุดยอด โอ้เปิดตัวได้อยู่ดอกอีกได้อยู่ดอก2 นาทีสุดยอด เจ้าไก่ผม
ตะเวนอยู่พี่น้องน้องคนมันหลาย
ผม7 นาทีแล้ว อันนี้เป็นเวทีกลางครับเวทีคอนเสิร์ตเนาะ
พื้นที่กว้างขวางครับ
มาแล้วครับ โอ้โห ไอดินอภินันท์ไอดินอภินันท์
ไอดินอภินันท์สวัสดีครับ
เห็น
ไอ้บ่ได้ปืน